การลงทะเบียนเมลกันนะครับ เพื่อที่เราจะใช้ตัว Playstore สำหรับคนที่ยังไม่มีเมลก็กดลงชื่อเข้าใช้ได้เลยนะครับ ครับผมสำหรับคนที่ไม่มีเมลก็เลือกไปที่เมนูนี้นะครับ สร้างบัญชีได้เลย กดเข้าไป นี่กดสำหรับตัวเองเลย นี่ก็ตั้งชื่อ เราจะตั้งชื่ออะไรก็ได้นะครับ แต่ผมขอทำเป็นแบบตัวอย่างนะครับ เสร็จแล้วตั้งชื่อเสร็จเรียบร้อยกดถัดไปได้เลยครับ อันนี้ก็เป็นปกติเลย ตั้งวันเดือนปีเกิด นี่จะเป็นปีคศนะครับ ไม่ใช่พศนะ นี่เลือกเพศ ผมไม่ต้องการตอบแล้วกันอะไรครับ กดถัดไปเลย อันนี้ก็มันจะมีเมลที่เขาให้เลือกมาก็ ตอนนี้เราจะตั้งเองก็ได้ หรือว่าจะใช้ที่ Google เขาคิดมาให้ก็ได้นะครับ ถ้ากดจะสร้างเองก็เลือกมาที่อันที่3 แต่ว่าผมจะเลือกอันแรกนะครับ เพราะว่าผมขี้เกียจตั้งนะครับ กดถัดไป อันนี้ก็สร้างรหัสผ่านนะครับ ใส่ไปเลย กดถัดไป อันนี้ก็จะมาสู่หน้าของ การใส่เบอร์โทรศัพท์ แต่ว่า ถ้ายังไม่ใส่ก็กดข้ามไปก่อนก็ได้นะครับ อันนี้ผมยังไม่ใช้นะครับ เรียบร้อยนะครับ อันนี้ก็จะเป็นเมลของเรานะครับ ชื่อเมลกดถัดไปได้เลยครับ เลื่อนลงมานะครับ กดยอมรับ ทีนี้ก็ใกล้เสร็จแล้ว อันนี้กดออกก็ได้ครับ เพราะว่ามันจะสำรองข้อมูลพวกรูปต่างๆ ลงไปที่ Google Drive ของเราครับ ผมเลือกที่จะไม่สำรองนะครับ กดยอมรับเลย ครับผม ตอนนี้ก็ลงทะเบียนเมลเรียบร้อยแล้วนะครับ ตอนนี้เราก็สามารถใช้ตัว Playstore ได้แล้วนะครับผม อันนี้ทีนี้เราก็จะโหลดอะไรก็ได้นะครับ ผมจะเป็นเหมือนเครื่องเล่น Android ติดมือถือเครื่องหนึ่งเลยนะครับ โอเคครับผม ได้เมลมาเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราจะโหลดอะไรก็ได้เลย โหลด Facebook ก็ได้ YouTube ก็ได้หมดเลยนะครับ เราโหลดของที่เราคิดว่าเราจะต้องใช้ก็พอนะครับ อย่าง Facebook อย่างเงี้ยผมก็คิดว่าคงไม่ได้เล่นในเครื่องหรอกครับ ผมก็ จะโหลดก็ได้หรือไม่โหลดก็ได้ อันนี้ก็แล้วแต่คนนะครับ ผมก็อยากได้อะไรเพิ่มเติมก็มาสามารถดาวน์โหลดผ่าน Playstore ได้เลย ก็เป็นสำหรับวิธีการลงทะเบียนก็เท่านี้นะครับ